ฝีมือไม่เท่าไหร่แต่ต้องพิสูจน์ที่ฝีเท้า
เอาเอาไปมาพี่มาพี่โอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
น้ำบอีปูน
เล่นเล่นขึ้นพูดลงเล่นขึ้นไปตั้งพ้นไปตั้งพ้น
แลนเบิงเบิง ส่งให้เพื่อนเจ้าของ
นะจ๊ะดึงไปพ้นไปพ้นนะจ๊ะ
ไปพูดให้
พ้น
บ
พูด
บห้าสามสองสี่
เอาไปไปไปพูดพูดพูดข้างหลัง
ศรีสะเกษ
ชุดชุดชุด
รถทะเบียนหมายเลขบบ
เออบ่ถึง
ห้าสามสองสี่ศรีสะเกษ รถทะเบียนหมายเลขบส สามสี่ศูนย์แปด รถทะเบียนหมายเลข
มาพี่มาพี่
บสสามสี่ศูนย์แปด
เออ อะไรมาเลยมานัด
อุบลราชธานี กรุณาเคลื่อนรถเดี๋ยวนี้ด้วยครับ รถทะเบียนหมายเลขกทสองหกสี่หก รถทะเบียนหมายเลขกททงสองหกสี่หกศรีสะเกษ รถทะเบียนหมายเลข
เอา
บบห้าสามสองสี่
เออเอาไปฟันย้อนย้อนเลยย้อนเลย
เคลื่อนรถด้วยครับ
แลนแลนแลนมาผลแลนแลนย้อนไปถึงเอาแลนไปไกลๆจะสู้ลงแลนไกลจะ
ขอบพระคุณครับ เอาแล้วครับ
เอ
ไปแล้ว
อ
มันบ่แห้งมันนี่บ่ถึง
กระโดดตึง
<laughs>
ไม่ผ่านปราการหลังของ นมเรือคำบอง
แยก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 ออกนี่ไม่ยังพี่เออ
มักแอคชั่นโคตรเด้แต่ละทีม
<laughs> โอ้
เขาท่าไว้โคตรสองทีม
เออ
ยังสองยังไม่ตรงประตูครับ ยังเลือดเลือดเกมเคืองอยู่
เด็กน้อยนี่นะยืนจุ่มกันอยู่นี่แหม
ไปจอที่ปากเอาแต่ไม่เข้าสักที นะครับ ทั้งสองทีมยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ประตู
เอาไปเฟิร์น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 มาเลยเฟิร์นเฟิร์นมาพี่อย่าย้อนไป <laughs> ใบเฟิร์นพี่ทางพี่ย้อนมาทางพี่ เออมามาบัดนี้มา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 อย่าแย่งกันเอง
แยกแยกลูกแยกแยกเอาสิขึ้นแล้วขึ้นไปแซงแยกไปหาหมดเอาจับสิครับครับครับ
มามาบัดนี้บัดนัดโอ้ย เออ
โบแมนจับเอาสิ ใบเฟิร์นไปรอรับ ไปรอรับกับยาย
โอ้ยย้อนแห้งโพดเว้ย
โยนมาแล้วพี่เบงโยนหมูลูกโยนหมูแลกขึ้นไปตั้งแลกขึ้นไปแลกขึ้น
เออไปเฟิร์นเอาไปเฟิร์นเอาลูกโอ้ยย้อนให้ไผละบานี่กู
เอาแลนแลนแลนไปเดี๋ยวแลนแลนแลน แลนแลน
ย้อนเลย
โอ้โห ทำประตูนำไปแล้วครับหลังจากได้เปรียบผู้เล่นครับ ซัดเต็มข้อครับ นักสู้จากโนนหินแห่ครับโนนเรือคำบอล
เอาแยกแยก
ยิงประตู
เออมาเดิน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 โอ้ย
ระวังแม่แม่
ศูนย์
เร็วเล่นนะกระโดดกระโดดลูกกระโดด
หลังจากที่พลาดยิงจุดโทษครับ
ใบเฟิ
เล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมาตั้งสองเล่นขึ้น
ร์น
ประตูติดติดกัน
มาตั้งสองเล่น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 ติดเล่นเล่นเล่นติดจับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์
ตังแม่จับ
เออ
จับได้ย้อนยิงลูกย้อนยิงครับครับครับ
อ้าวอย่าเลยลูกอ้าวมามาเดิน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 โอ้ยเนาะ
ไอ้ครูนี้ หลวงพ่อเสาหลวงพ่อเสาช่วยโนนเรือคำบอลไว้ครับท่าน
เอารับรับรับไปหน้าเล่นเล่นเล่นตามเล่นตามลูกเล่นตามเล่นตาม
หลวงพ่อเสา ยิงไปชนเสาครับกระเด้งออกมา ไม่งั้นคงจะ ตีประตูตีเสมอกันแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลวงพ่อเสาช่วยโนนเรือคำบอลไว้ด้วย
แล้วไปเตะทำไมล่ะพอใจ
<laughs>
กีฬากลุ่มโรงเรียนบึงระดำปีนี้
เงินเดี๋ยวเพื่อนเวลาหนูหนู
รสชาติมันเข้มข้น เสียนอยู่รูหมูอยู่จุดเขาว่าอย่างนั้น
โอ้กอดเอา
เซียนอยู่รูหมูอยู่จุด
ระวังนี่นี่โยนใส่โยนใส่
ระหว่างโนนเรือคำบอลกับ
กอดเอาจิละพอใจ
เล่นตาม
มามาเดิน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 โอ
เล่นตามลูกเล่น้ตามมาเล่น
ไปเจ็ดประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ
ที่บอกว่าตัว
เอาเยอะดีๆลูกเยอะดีๆโอ้
จะร่วงมัน
ย